มะพร้าวต้นนั้นก็เป็นตะหมากนกด้วย โอ้กะสมใส่ปุ๋ยใส่น้ำอยู่ตัวละเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มาถือแกละบักพร้าวหน่วยละ10 บาทนึงวันนี้ไหม ตะกี้นะ ของเฮาบ่เป็นหมากกันหน่วยละ30อโลด เขาก็งามเพราะเขาอยู่ให้อยู่ดอกฝนฟ้าก็ดี เอาบักเล็กมันไปทางไหนมาขึ้นนั่นมากนี่เนาะ
โอ้แม่
โอ้ยกูละนั่งถ่ายอยู่นี่โดนเรา
เออผมได้ยินเสียงจมจมมาเลยไกลคุณแม่เอ้ย แม่แม่
ไม่ ว่าเจมึงพาไปธนาคารเดียว
ไม่ เราจะไปยังธนาคารหรือแม่
เว้ยมึงบ่ได้ยินบอกข่าวหั่น
เอาว่า
เขาอายัดบัญชี
อย่างเขาก็อาจารย์บัญชีกันแม่
ว่าอายัดจังไดเขาว่าเดี๋ยวนี้เห็นมันเป็นบัญชีมาหลาย
โอ้ว่าเจ้าก็เลยย่าน
จังว่า ย่านตัวคันเขาอายัดคุณกูจะเอาเงินใส่
โอ้
เพราะฉะนั้นนั่นกูจะฟ้าวถอนออกซะก่อน
เออตรงฝ้านี่หน่อยแม่เนาะ
เออ
เออบอกแล้วครับเงินในบัญชีเจ้าอะไรมาเนี่ยแม่
ไม่500พู้นแหล้ว
500
เออ มึงว่างก็พากูไปเด้อมื้อนี้เด้อ
อันตะคาน้ำมันไปจากนี่ไปหาในเมืองอันเท่าไหร่แม่
ไม่30 โลมันก็ไปกลับมันจักบาทล่ะ
มันจะเป็นร้อยไปแล้วแม่เลย
เฮ้ยเท่าใดก็สร้างถอนออกมาให้มันเบิด
บอกว่าจะเป็นเงินแม่เนาะ ธรรมดาละ
เออเว้าแล้วอัน
เนี่ย
ปานใดมึงสิเอาลูกเอาเมียก่อน กูก็เฒ่าแล้วกูก็อยากเลี้ยงหลานอยู่เด้
อันเว้าพื้นเนาะแม่เนาะข่อยก็อยากได้อยู่ดอกอันลูกเมียนั่นน่ะแต่ว่าข่อยได้ลูกข่อยอยากได้อยู่เมียนั่นน่ะแต่ว่าข่อยน่ะบ่อยากได้ลูก
เอาบักอันนี้ คนเฮามีเมียมันก็ต้องมีลูกตัวเนาะ
โอ้ยบ่แม่นหยังดอกข่อยย้านข่อยเลี้ยงเขาบ่ได้ข่อยเลยบ่อยากมีอันเมียก็ได้คันมีเมียปั๊บมันก็ต้องมีลูกแม่นบ่ล่ะ
เออมันก็ต้องสั่นแหล้ว
เออ
คันมึงบ่อยากมีมึงก็ ให้เขากินยาคุมนี่เขาคุมตัว
แม่นบ่แม่
มาสั่นมึงก็คุมเองคันเขาบ่อยากคุมมัน
หึ โอ้ผู้ชายคุมจังได๋คือแม่
โอ้ผู้ชายมันก็คืออย่างในรถนี่ล่ะ
เออเป็นจังไดเป็นจังได
แตกนอกคันบ่เป็นหยัง
เออ
แต่ว่าแตกในเป็นเรื่องโลดแหล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว แตกนอกบ่เป็นหยังแตกในน่ะเป็นเรื่อง แตกในเป็นไงแม่
มันก็เตรียมเป็นพ่อคนโลดแหล้ว
เฮ้ย อิหยังวะ ล่ำจากอย่างในรถไกลโอ้ยโอ้ยังไปแม่ก็ได้
กูได้ยินเขาว่า
เฮ้ย
คันบ่อยากมีลูกก็ต้องคุมตัว
แล้ว ตักหลายเออพวกพื้นนะอีพ่อไปใช่
โอ้ยคุณเราไปอันฉีดยาหญ้าอยู่หน้าคุณ
โอ้ยเจ้าเป็นโพดน้ำพ่อนะแม่เนาะอีพ่อเนี่ยก็โพดอีหลีฟังความเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างใส่อย่างไหนปั๊บส่วนไหนปั๊บ
ก็พอมึงเนาะกูคัดเลือกมาพอแห้งแล้ว
พูดเรื่อง โอ้
ก่อนกูสิเอาเฮ็ดลูกเฮ็ดผัวนี่กูก็เบิ่งซะก่อน ว่าเลาสิส่วนเวียกส่วนงานกูได้บ่
พูดเลย
สิมาใช้ลูกใช้เมียบ่
บู๊ยผู้ใดเข้ากับอะไรมาแม่
โอ้ย บ่แม่นว่ามักผู้ใดสิลูกเอาโลด
ดูเถอะสะพอนละแม่เนาะ
มึงคือกันนั่นแหล้วหาเบิ่งคักๆสิลูกกับเมีย
เอา อีหยังคือว่าจังซั่น
เอ้าก็เอาผู้มันเขามาส่วนเวียกส่วนงานเจ้าของได้ซั่นตั่ว
เนี่ย อันนั้นที่เจ้านี่แม่เจ้าคือ ให้อีพ่อส่วนให้อีแม่พ่อเฮ็ดแต่ซั่นคือที่ข่อยคือสิให้เขาส่วนซั่น
โอ้ มึงก็เป็นลูกกูเนาะมึงก็ต้องคือกูตั่วมึงสิไปคือพ่อมึงจังได๋
เอ้า
หาให้มันได้คือกูนี่
สรุปแล้วต้องให้ข่อยหาเมียที่มันส่วนได้
เออ
ซอยได้
ซั่นตั่ว เฮ็ดเวียกแทนผัวได้พู้นแหล้ว
อู้เอ้ย เนาะ
เว้าแล้วก็อันมีอยู่บ่ล่ะรถน้ำมันนั่นสิพากูไปนี่
เฮ้ยบ่มีแล้วแม่ก็สิได้เติมแล้ว100
นั่น อุ้ยใช้พาไปไสนี่ได้เติมรถเนาะกูน้ำมันนี่
เออ แม่บอกอยู่ ลูกเมียมีผู้หนึ่งอยู่เด้อ แนมไว้อยู่บ่
อยู่ไสล่ะ
นี่เขาว่าเขาสิมาเล่นนำอยู่เด้มื้อนี้
ห่วย เป็นตาเข้าตากูบ่ล่ะ
นี่ก็เบิ่งเอาตั่วเนาะ เขาสิส่วนเจ้าได้บ่
ห่วย ต้องผ่านกูซะก่อนเด้จังสิได้
เอ้ย จังได๋เขาก็มาแล้ว มันสิมาแล้วบ่
มากล้ามาฮอดเฮือนย่าปานนี้
โอ้ย พุ่นละเนาะ นั่นดิ แม่มา นั่นเห็นบ่แม่ โอ้
โอ้
อยู่พี้ล่ะครับ อยู่พี้ล่ะ อยู่กับแม่พี้ มา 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 เดี๋ยวแม่ข่อยออกไปฮับก่อนเด้อ
จังได๋วะ มา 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 มา
เออ
เข้าตากูเนาะ มันสิได้ลูกไผอีหลีติ ห่วย คือสั่นกะโหลกสั่น